สวัสดีครับครับตอนนี้ผมอยู่ใน W212 นะครับ วันนี้เราทำการเปลี่ยนในส่วนของจอตรงรุ่นครับ เป็นจอ Android นะครับ สเปคเทพเลยครับ ตัวนี้นะครับ 8 core ครับ และพร้อมกล้องมองหลังด้วยครับ iCam 3 ครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในครับ นี่ครับในส่วนของจอเดิมนะครับ เป็นจอ command นะครับ
ใช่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 
โอเคครับ เดี๋ยวเราอัปเดตครับ สักครู่เดียว สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน W212 เป็นที่เรียบร้อยครับ กับจอ Android ตรงรุ่นครับ เป็นจอ pano ครับ สวยสดงดงามจริงๆครับ นี่คือเมนูเดิมของตัวรถนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแตะหนึ่งครั้งครับนะครับ เลือกฟังก์ชันได้เลยครับนะครับแดชบอร์ดนะครับความเร็วรอบของรถยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับแอปพลิเคชันครับ Google Map ครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยครับ ไม่หลงทางแน่นอนครับ สยามพารากอน สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ครับ สะดวกสบายที่สุดครับนะครับ แผนที่ใหญ่โตทีเดียวครับ เริ่มเดินทางครับ นี่ครับ ภาพคมชัดทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ YouTube วานนะครับ แบบไม่มีโฆษณานะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้เช่นเดียวกันครับ The Voice Thailand
Samsung Galaxy Note 10 และ
ดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยเลยครับนะครับ
How you doing, sexy ladies? Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางจริงครับท่านผู้ ชมครับ
Taqui, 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 rumba. Ay, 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 ay. Whoa, oh, oh, oh.
ภาพคมชัดทีเดียวครับ
My music has Now listen. Taki taki, quiero un besito un aquí, buta flota como Nagasaki, Prende los motores de Kawasaki, Pangando batalla y guitarra anima que me elevaje, Quiero sobresale de tu traje, trae panchecito pa' que nene no trabaje, es que yo me sé lo que la calle se sabe, Falta que no quiere pero me tiene espionaje.
ยังไม่พอนะครับ สามารถเลือกชมรายการอื่นต่อได้เลยครับ
Your girls got no class, your bitches is broke still.
สามารถพับจอ ได้ครับ
I be talking cash while I pop in my girl through.
Google Map ต่อเลยครับ
I was home, rich bitch, but I work like I'm broke too. But the love is so fake and the hate be so real. I don't know who.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ โหลดแอปเพิ่มนะ หรือว่า Google Play Store ครับ MX Player นะครับ สามารถเล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังได้ครับ ทัชสกรีนนั้นลื่นปื๊ดๆเลยครับ
언제나 힘이 돼줄게.
โอเคครับในส่วนของกล้องมองหลังครับ iCam 3 ครับ นะครับแล้วมีเส้นนะครับหักตามวงเลี้ยวด้วยครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งล้ำๆดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ผม Golf ครับ 063-4986168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ